ขอ เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงบรรยายธรรมโยมก็ทำสมาธิไปเลย ใช้เวลาสัก10 กว่านาที ก็วันนี้ก็คือ เป็นวันสำคัญ เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันสำคัญคือ เป็นวันที่พุทธเจ้า ประสูติ ก็คือเกิด ตรัสรู้ ก็คือเข้าถึงความจริง ปรินิพพานก็คือ การดับสิ้นกิเลส พุทธเจ้าเนี่ย สิ่งที่ตกทอดมาถึงเราเนี่ยก็คือ สัจธรรมคือความจริง คือความจริงอันประเสริฐที่พุทธเจ้าตรัสรู้ สัจจะคือความจริงสี่อย่าง ทุกข์ สาเหตุแห่งความ บีบคั้น ทั้งทางกายทางใจ ชื่อว่าทุกข์ สมุทัยคือ ต้นตอของปัญหา ของความทุกข์กายทุกข์ใจ นิโรธคือ จัดการแก้ไขปัญหา และมรรคก็คือ วิธีการ ลำดับขั้นตอน ที่จะแก้ไขปัญหา ข้อที่หนึ่งทุกข์ ก็เพราะความทุกข์นี่แหละพุทธเจ้าถึง ต้องการแสวงหาความจริง ถามอะไรเป็นต้นตอสาเหตุของความทุกข์ของชาวโลกทั้งหมด ก็คือการเกิด ถามว่าการเกิด ต้นตอหลักๆก็คืออะไร ก็เพราะยังมีกิเลสอยู่ เมื่อมีกิเลสก็สร้างเหตุ เมื่อสร้างเหตุแล้วก็ได้รับผลกรรมก็คือวิบาก หมุนเวียนอยู่อย่างนี้ เขาเรียกว่าสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นทุกข์เนี่ย สรุปแล้วโดยรวมของ ชาวโลกทั้งหมด ทุกข์คือต้นตอของปัญหาของความ ไม่สบายกายไม่สบายใจ ในทางพุทธศาสนา ให้คำนิยามไว้เลย ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าบุคคลใดคนหนึ่ง เข้าไปยึด ว่าเป็นของเรา พ่อแม่เราทรัพย์สมบัติเราลูกหลานเรา สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราหวง ยิ่งผูกพันมากเท่าไหร่ ยึดมากเท่าไหร่ ก็ทุกข์มากเท่านั้น ถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นอย่างที่เราคิด ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ เพราะทุกคนเมื่อยึดแล้ว ก็ต้องให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเราตลอดไป สังขาร เมื่อยึดว่าเป็นของเราแล้วก็ห้ามเปลี่ยนแปลง ต้องอยู่ในสภาพเดิมเท่านั้นต้องดูดีเท่านั้น ห้ามเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ความทุกข์เกิดขึ้นทันที บุคคลผู้เป็นที่รัก พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ห้ามบุคคลเหล่านั้น พัดพรากไปจากเรา แต่พัดพรากเมื่อไหร่ความทุกข์ก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น นี่ก็เพราะเหตุแห่งความยึดว่าเป็นของเรา ทรัพย์สมบัติ แสวงหามาแล้วเนี่ย ต้องอยู่กับเรานานที่สุด ห้ามเปลี่ยนแปลง ห้ามจากเราไป แต่เมื่อว่าทรัพย์สมบัติ จะอยู่หรือจะไปมันอยู่ที่เหตุปัจจัยของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธเจ้าบอกว่าความทุกข์เกิดขึ้นเพราะความยึด ผูกพัน ยึดมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้น คนที่มีความทุกข์คือ ปล่อยวาง อะไรจะเกิดก็คืออยู่ที่เหตุปัจจัยของเขา นี่คืออย่างที่หนึ่งคือความทุกข์ของชาวโลกทั้งหมด ไม่ว่ายากดีมีจนจะอยู่ในชนชั้นวรรณะไหน ไม่ว่าเป็นยาจกหรือเศรษฐี ความทุกข์เหมือนกัน ความสุขก็เหมือนกัน ตรงกันข้ามกับความทุกข์ก็คือยิ่งปล่อยวางได้มากเท่าไหร่ ความสุขก็เพิ่มขึ้นตามปริมาณของการปล่อยวาง อย่าเข้าไปยึดว่าเป็นของเรา ยึดมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้น นี่คือสาเหตุของความทุกข์ของชาวโลก อย่างที่สอง สมุทัยคือต้นตอของความทุกข์คือปัญหา ต้นตอทั้งหมด พุทธเจ้าบอกว่าเพราะอวิชชาเพราะความไม่รู้ เข้าไปยึดมั่นว่ามันเป็นสิ่งที่แท้จริง แท้จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง พุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่ของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเราชั่วคราว แม้กระทั่งร่างกายของเราเนี่ย เราก็ไม่สามารถบังคับ บัญชา ให้เขาเป็นอย่างที่เราคิด เขาจะสุขจะทุกข์จะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์มันอยู่ที่เหตุปัจจัยเราดูแลเขา เพราะฉะนั้นต้นตอของปัญหาทั้งหมดก็คือ กิเลส ถามกิเลสของชาวโลกทั้งหมดมีอะไรบ้าง ชาวโลกทั้งหมดมีกิเลสอยู่ เหมือนกัน คือความปรารถนาความต้องการ โทสะ ความขุ่นเคืองความเศร้าใจ โมหะก็คือความหลง กิเลสสามตัวเนี่ยมันสร้างปัญหาให้ชาวโลก ทุกคนนะถ้าสามารถขัดเกลา สิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในใจของเราได้มากเท่าไหร่ ใจเราก็เบาได้มากเท่านั้น ทุกข์ ก็หายไปตามปริมาณของการขัดเกลา อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย พุทธเจ้า เปรียบเหมือนหมอ หมอที่รู้จักวิธี จัดการกับคนป่วย ว่าคนป่วยประเภทนี้จะให้ยาขนาดไหน วิธีการใดที่จะทำให้คนป่วยหายจากโรค พุทธเจ้าชี้แจงบอกทางไว้หมดแล้ว มีอยู่อย่างเดียวก็คือคนป่วยจะต้องเอา คำสอนของหมอ ขนานยาของหมอ ไปปรุงรับประทาน ความทุกข์ของชาวโลกก็เหมือนกัน พุทธเจ้าชี้ทางบอกทาง ให้ดำเนิน จะทำยังไงให้ทุกข์มันลดน้อยถอยลง พุทธเจ้าไม่มีทางที่จะทำให้ใคร มีความสุขหรือมีความทุกข์ได้ พระองค์บอกว่าเรามีแค่หน้าที่ชี้ทางบอกทางแนะแนวทางเท่านั้น ส่วน จะทำตามได้มากน้อยแค่ไหน มันอยู่ที่บุคคลคนนั้น ที่มีความทุกข์แล้วนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปจัดการกับชีวิต จัดการกับทุกข์ของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน เปรียบเหมือนหมอเนี่ย รู้ยาจากขนาดไหนที่จัดการกับโรคคนป่วย บอกขนานยาแนะ วิธีการรักษา จ่ายยา แต่หน้าที่ของคนป่วยคือต้องรับประทานยา รักษาเอาเอง หมอดีแค่ไหนยาดีแค่ไหน ถ้าคนป่วยไม่รับประทานยาก็ไม่หายโรค คำสอนในทางพุทธศาสนาเนี่ยพุทธเจ้า จะเลิศประเสริฐที่สุด ทั้งโลกนี้และเทวโลก แต่ไม่สามารถทำให้สัตว์โลกทั้งหมดพ้นจากความทุกข์ได้ มันเป็นหน้าที่ของคนป่วยที่จะต้องจัดการกับชีวิตตัวเอง ความทุกข์มันอาศัยใจเราอยู่ คนที่เอาความทุกข์ออกจากกายจากใจของเราคือเราเท่านั้น ไม่มีใครจัดการทุกข์ของใครได้ แม้กระทั่งพ่อแม่ ลูกมีความทุกข์มีปัญหาเนี่ย พ่อแม่ก็ชี้แนะแนวทางบอกแนวทางวิธีการจัดการ แต่วิธีการที่ทุกข์จะออกจากชีวิตจิตใจของลูกก็คือลูกต้องจัดการเอาเอง หมอมีหน้าที่แค่จ่ายยาเนี่ย รับประทานยาแทนคนป่วยไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคนป่วยต้องดูแลตัวเอง ยาดีขนาดไหนหมอดีขนาดไหนถ้าคนป่วยไม่ยอมรับประทานยาก็ไม่หายโรค เหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ศึกษาเรียนรู้ดีแค่ไหนแต่ไม่สามารถนำมาจัดการกับชีวิตตัวเองแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่าง คำสอนในทางพุทธศาสนาจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ เรานำมาจัดการกับชีวิตตัวเองให้ได้ นี่คืออย่างที่สอง สาเหตุของความทุกข์เกิดจากกิเลส ที่อยู่ในใจของเรา สามนิโรธ วิธีการ ดับ ปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่เกิดขึ้นลอยๆทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัย การแก้ไขปัญหาดีที่สุด ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ให้แก้ที่ตัวเรา ปัญหายิ่งมองออกไปข้างนอกเท่าไหร่ก็ไม่จบ มันจะพ่วงโยงไปเรื่อยๆจากหนึ่งปัญหาก็ขยายเป็นสองปัญหาสามปัญหาไม่มีจบสิ้น ชั่วอายุขัยของเรา100 ปีก็แก้ปัญหาไม่จบ แต่ปัญหาจะจบก็ต่อเมื่อเราดึงเข้ามา ในใจของเราเนี่ย แก้ข้างในเนี่ยแก้ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นชีวิตเราจะสุขหรือจะทุกข์ อยู่ที่เราวางใจ ได้มากน้อยแค่ไหน ปล่อยวางได้มากน้อยแค่ไหน ฝืน ใจตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ใจเรา เข้มแข็ง ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้ายิ่งเข้มแข็งได้มาก มันก็สามารถต่อสู้กับทุกปัญหาได้มาก แต่ถ้ามันอ่อนแอเมื่อไหร่มันก็ถูกทุกข์ทับถมได้ง่าย คลื่นถ้ามันลูกใหญ่มันก็สามารถซัด ทำลาย ฝั่ง หรือกำแพงได้แต่ถ้ากำแพงมันแน่นหนาแล้ว คลื่นไม่สามารถกระทำอะไรได้ ความทุกข์ก็เหมือนกัน แต่ใจของเรามันมั่นคงมันแข็งแรงเหมือนกับแพงศิลาเนี่ย คลื่นจะซัดมาเท่าไหร่ซัดมาแล้วก็ ไหลกลับ ไม่เกิดปัญหา แต่ถ้ากำแพงใจของเรามันอ่อนแอเมื่อไหร่มันทรุดโทรมเมื่อไหร่ มันเจ็บป่วยเมื่อไหร่ มันคนมีแผลอยู่แล้วเนี่ย เจอแรงกระทบนิดหน่อยก็มีปัญหา คนมี แผลอยู่ในใจ อะไรกระทบไม่ได้ แผลมันหนอง ฝีเนี่ยมันกัดหนองอยู่แล้วเนี่ย สัมผัสนิดเดียว หนองก็แตก เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมารู้แล้วว่าต้นตอของปัญหาคืออะไร วิธีแก้คืออะไรวิธีจัดการคืออะไร หน้าที่ของเราก็คือจัดการกับชีวิตตัวเองเนี่ยแหละ พุทธเจ้าบอกว่าอย่าไปจัดการชีวิตของใครเลย ทุกคนต้องจัดการชีวิตของตัวเองให้มากที่สุดดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ข้อสุดท้าย มรรคก็คือลำดับขั้นตอนของการแก้ไขปัญหา จัดการปัญหา อย่าลืมว่าชีวิตคนเราเนี่ย ขึ้นชื่อว่าความทุกข์นั้น มีหลายระดับ อันไหนสำคัญที่สุดกับชีวิตเรา จัดการตรงนั้นก่อน ตรงไหนสำคัญที่สุดช้าไม่ได้ต้องเร็ว บางอย่างช้าได้ เอาไว้ก่อน บางอย่างช้าไม่ได้ต้องจัดการให้เร็ว ทุกบางอย่างเปรียบเหมือนไฟไหม้บนศีรษะ ช้าไม่ได้ จะรอให้ใครมาดับไม่ได้ไฟมันลุกอยู่บนศีรษะเรา หน้าที่ของเราคือต้องรีบดับให้เร็วที่สุด ทุกข์ก็เหมือนกัน เมื่อมันลุกอยู่ในใจของเราเนี่ยจะรอให้ใครมาดับไม่ได้ ยิ่งช้าเท่าไหร่ มันก็ทำลายคุณภาพชีวิตของเรามากขึ้นเท่านั้น หน้าที่ของเราคือต้องรีบจัดการทุกข์ที่มันลุก สุมอยู่ในใจของเราให้เร็วที่สุด เพราะไม่มีใครมาทุกข์อยู่กับเรา พ่อแม่รักแสนรักหวงแสนหวง ปรารถนาดีแค่ไหน ท่านไม่สามารถดับทุกข์ที่เกิดในใจของเราได้ ท่านได้แค่ชี้ทางบอกทางแนะแนวทางเท่านั้น แต่หน้าที่ดับเป็นหน้าที่ของทุกคนต้องจัดการตัวเอง นี่คือคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มาเนี่ย ใช้เวลาบำเพ็ญเพียร อยู่ถึง6 พรรษา สอนอยู่ถึง45 พรรษา พุทธเจ้าได้ทิ้งมรดกธรรมะของพุทธเจ้าเอาไว้ ก่อนที่พุทธเจ้าปรินิพพาน สอนครั้งสุดท้าย ว่าขอให้ท่านทั้งหลายอย่าประมาท สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ไม่มีอะไร ที่จีรังยั่งยืน ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ก็เพื่อจาก จะจากช้าจากเร็วสักวันหนึ่งก็ต้องจาก เพราะเป็นอนิจจัง ไม่แน่นอน หน้าที่ของทุกคนก็คือสร้างเกราะคุ้มครองป้องกันตัวเองคือความดีเท่านั้น ขึ้นชื่อว่าความดีแล้วมันจะดูแลคุ้มครองปกป้องเราทั้งโลกนี้และโลกหน้า ตราบใดที่เรายัง เวียนว่ายอยู่ใน สังสารวัฏ หมุนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ สิ่งที่จะหล่อเลี้ยงเราก็คือความดีเท่านั้น ความดีมันจะดูแลเราทั้งภพนี้และภพหน้า มันไม่มีอะไรซื่อสัตย์ต่อเราเท่ากับความดี เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือสั่งสมความดีให้มาก นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าคือทุกคนต้องดูแลตัวเอง จัดการตัวเองบริหารจัดการปัญหาของชีวิตตัวเอง ด้วยตัวเองเท่านั้น กายใจของเราเนี่ยไปฝากไว้ให้ใครดูแล คนที่ดูแลชีวิตเราดีที่สุดไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่บุคคลผู้เป็นที่รัก บุคคลเหล่านั้นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเรา คนที่ดูแลชีวิตเราดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมสวดมนต์ในวัน วิสาขบูชาเนี่ย ให้ทุกๆท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามคิดปรารถนาสิ่งใด ที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเถิดก็เจริญพร